ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์จะมาทำที่ดักแมลงวันจากวัสดุเหลือใช้นะครับ ก็จะใช้ขวดน้ำลมพลาสติกแล้วก็ท่อ PVC นะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าทำยังไงนะครับ ตามมาครับ อย่างแรกนะครับ เดี๋ยวเราจะวัด นะครับ ใช้ประมาณ2 นิ้วพอนะครับ ท่อ PVC marker นะครับ2 นิ้ว เดี๋ยวเราทำอย่างนี้นะครับ ปุ๊บ เดี๋ยวเราก็ไปตัด นะครับ เดี๋ยวไปตัดนะครับ ตัดให้เฉียงๆนะครับ เพื่อว่าจะให้เป็นปากฉลาม แมงวันจะได้เข้าไปได้ง่าย นะครับ เราตัดอย่างนี้นะครับ4 อัน4 อัน ก็คือ4 อันแบบนี้เลยครับ อันนี้เราตัดให้ดู4 อันนะครับ เราตัด4 อันเสร็จ คราวนี้เราก็ มา mark กับขวดครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำให้ดูกัน พอมา mark กับขวด นี่นะครับ mark อย่างนี้ไป ให้เป็นวงนะครับ 4 ด้านครับ ด้านที่4นะครับ พอเรา mark เสร็จนะครับ เราก็ ใช้หัวแรงนะครับ ที่มีความร้อน นะครับ เจาะเลยครับ จะเจาะด้านวงในนะครับ เพื่อว่าเดี๋ยวถ้าหลวมไปเนี่ยเดี๋ยวท่อจะใส่ไม่ได้ครับ หรือท่ออาจจะใส่ได้หลวมไป ประมาณนั้นครับ แล้วก็จะเจาะในวง ข้างในแคบๆไม่ต้องใหญ่มากครับ เจาะประมาณนี้กัดไว้ดึงออกหน่อยหนึ่ง สี่ด้านครับ ด้านที่4 นะครับพอเราเจาะเสร็จนะครับ แล้วก็พลาสติกออก พอออกเสร็จนะครับเราท่อที่เราตัดไว้นะครับ สวมเข้าไป นี่ครับสวมเข้าไปแบบนี้ครับ สวมเข้าไปครับ อาจจะรูเล็กไปหน่อยนะครับเดี๋ยวเราคว้านนิดนึง นะครับ ได้แล้ว นะครับ เล็กไปนิดนึง ใส่ไปครับ ใส่ไปครบ4ด้านนะครับ พอใส่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะไปเอาน้ำเนี่ยครับเติมแล้วก็เอาเหยื่อใส่กันนะครับ ครับเราก็เติมน้ำเสร็จเรียบร้อยครับเติมน้ำประมาณครึ่งขวดเพื่อให้ใกล้เคียงกับ ท่อนะครับที่เรา ใส่เข้าไปในขวดและจากนั้นนะครับเราจะมาเจาะฝากัน นะครับเจาะฝาเพื่ออะไรเพื่อว่าเอาเชือกร้อยนะครับ เอาเชือกร้อยเพื่อเอาเหยื่อลงไป นี่ครับ พอเจาะเสร็จนะครับ แล้วก็เชือกนะครับร้อยครับ ร้อยขึ้นมานะครับ ร้อยขึ้นมา แล้วเราก็ขมวดไว้ก่อนกันร่วง นะครับ นี่ครับแล้วเราก็หย่อนเหยื่อลงไปครับ ดูว่าเหยื่อถึงน้ำไหม เธอถึงน้ำแล้วก็ขยับขึ้นมาหน่อยครับ เราขมวดขึ้นมาหน่อยหนึ่ง นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่ครับหลักการก็คือ เราจะปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้นะครับ หลักการนะครับเราปล่อยทิ้งไว้อย่างนี้ ไว้ที่ที่แมลงวันชุกชุมนะครับ ให้แมลงวันเนี่ยได้กลิ่นของเหยื่อ พอได้กลิ่นของเหยื่อนะแมลงวันก็จะเข้าไปนะครับ เข้าไปตามช่องเพื่อกินเหยื่อพอกินเหยื่อตอมแล้วแมลงวันก็จะติดกับดักหรืออาจจะล่วงไปในน้ำนี้นะครับ นี่ พอล่วงไปในน้ำนี้เราก็ เสร็จแล้วครับกับดักแมลงวันครับสำหรับใครที่มีข้อสงสัยอะไรก็ ฝากไว้ใต้คอมเมนต์ได้นะครับ นี่ครับวันนี้เราทำเสร็จแล้วก็ ถ้าคลิปเรามีประโยชน์ สามารถนำมาไปใช้ ทำกันได้ครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง ไทยแลนด์ JP ทัวร์ด้วยนะครับขอบคุณครับ